เรื่องในวง เต้ story อี พี ที่ สิบสี่ ในวันนี้นะผมจะมาเล่าเกี่ยวกับเจิ้งเหอและจื่อหนานเจิน เจิ้งเหอคือนักเดินเรือในตำนานของจีนแล้วก็เข็มทิศนะครับผมถามว่าสองเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกี่ยวกันยังไงนะครับมาเรามาเริ่มกันเลย เจิ้งเหอนะครับเป็นนักเดินเรือในตำนานของจีนที่มีชื่อเสียงมากในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับคือเจิ้งเหอเนี่ยเขาเป็นคนที่คิดค้นเกี่ยวกับ การ การทำแผนที่เดินเรือในหลายๆอย่างก็คือในช่วงนั้นน่ะแผนที่เดินเรือในประเทศคือเขาอาจจะมีการเดินเรือไปในประเทศจีนแต่ว่าการเดินเรือออกไปนอกประเทศออกไปทวีปอื่นเนี้ยยังไม่ได้รับความนิยมหรือยังไม่ได้มีการทำมากมายนะแต่เจิ้งเหอเป็นคนแรกๆเลยที่ ทำในจีนก็คือทำการเดินทางออกไปเจ็ดครั้งไปทั้งหมดสามสิบประเทศนะครับผมซึ่งเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลแล้วก็เป็นสิ่งที่ตอนนั้นถือว่าล้ำมากนะครับผมคือเจิ้งเหอเนี่ยเกิดในปีหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ชื่อเดิมของเขาชื่อว่าหม่าเหอเขาไม่ชื่อเจิ้งเหอแต่เจิ้งเนี่ยเขาได้รับพระราชทานนามสกุลมานะครับผมในช่วงนั้นคือเขาได้รับความดีความชอบในการโค่นล้มจักรพรรดิเจี้ยนเหวินนะครับทำให้เขาได้รับนามสกุลที่ชื่อว่าเจิ้งกลายเป็นชื่อเจิ้งเหอนะครับผม ต่อมาเนี่ยเขาได้มีความสำคัญในการเผยแพร่เกี่ยวกับวัฒนธรรมของจักรวรรดิจีนแล้วก็การ เพิ่มบรรณาการให้กับกษัตริย์ของรัฐอื่นด้วยนะครับผม อืมเพราะว่าที่ทุกวันเนี้ยวัฒนธรรมจีนที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพวกการแพทย์จีนการศึกษาภาษาจีน อะไรพวกเนี้ย เพราะว่าเจิ้งเหอนะถามว่าทำไมเพราะว่าเจิ้งเหอคือการที่เจิ้งเหอเนี่ยได้เดินเรือนะครับออกไปที่ประเทศอื่นใช่ไหมเขาเนี่ย ได้ทำการ ให้คนน่ะที่อยู่บนเรือเขานะครับผมคือมีบางคนน่ะเขาเห็นประเทศนี้แบบสมมติผมนั่งเรือไปกับเจิ้งเหอผมว่าเอ้ยประเทศนี้น่าสนใจผมก็ลงเรือไปแล้วก็ไปอาศัยไปสร้างครอบครัวที่ประเทศนั้นเลยในช่วงนั้นคือช่วงนั้นมันไม่ได้ใช้พาสปอร์ตไม่ได้ใช้อะไรไงเวลาข้ามประเทศไม่เหมือนสมัยนี้ไงคือเขาก็ไปตั้งหลักปักฐานพอคนจีนไปตั้งหลักปักฐานเยอะๆตรงนั้นนะครับเขาก็จะได้มีการเผยแพร่อารยธรรมจีนมีลูกหลานคนจีนมีวัฒนธรรมคนจีนที่เผยแพร่ออกไปในหลายๆประเทศนะครับผมคือช่วงนั้นน่ะถือว่าเป็นช่วงการเริ่มต้นของ วัฒนธรรมจีนที่ได้เผยแพร่ออกไปนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นอ่าอ่าที่ที่เราชอบเรียกกันอ่ะ ลัทธิขงจื้อที่เป็นสมาคมขงจื้ออย่างเงี้ยที่ใช้ในการทดสอบหลัก พวกภาษาจีนต่างๆเงี้ยอ่ะก็เกี่ยวกับเจิ้งเหอด้วยเพราะว่าในช่วงนั้นอ่ะคือจีนอ่ะได้เผยแพร่แล้วก็นำคนของเขาอ่ะไปตั้งหลักปักฐานอยู่ที่ประเทศต่างๆนะครับผมอืม แล้วก็เขาไปอยู่เนี่ยเขาก็มีคนหลายรูปแบบมีคนทั้งที่แบบเอออยากจะอยู่ที่นี่แล้วก็มีคนทั้งที่อยากจะกลับประเทศของเขานะครับผมอืม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเจิ้งเหอเนี่ยเขาได้มีผลงานอะไรบ้างในช่วงที่เขาเดินเรือนะครับผม คือช่วงที่เจิ้งเหอเขาเดินเรือเนี่ยเขาได้ทำผลงานมากมายเลยนะครับผมที่เกี่ยวกับ การเผยแพร่ของ ราชวงศ์หมิงแล้วก็จีนนะครับ คือเขาได้สร้างสถานะสำคัญให้กับกษัตริย์ราชวงศ์หมิงนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปนะครับผมในประเทศต่างๆ แล้วก็เข้าไปอาจจะ ใช้การทูตในการเข้าไปคุยเจรจากับประเทศอื่นด้วย แล้วก็มีการสร้างระบบบรรณาการที่ชื่อว่าจิ้มก้อง จิ้มก้องนี่เป็นภาษาไทยที่มันเพี้ยนมานะ แต่จริงๆเขาเรียกว่าจิ้มก็คือจิ้นก้งเป็นเครื่องบรรณาการนะครับผม เป็นเครื่องบรรณาการที่เอาไว้ให้เกี่ยวกับกษัตริย์ของที่อื่นด้วย แล้วก็จะมีการนำทูตของประเทศอื่นเนี่ยมาด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้ ให้กษัตริย์ของจีนเนี่ยได้รับเครื่องบรรณาการจากประเทศของเขานะครับ คือมีการสร้างความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆ เผยแพร่แล้วก็นำทรัพยากร มีการค้าขายนำทรัพยากรจากประเทศอื่นเข้ามาสู่ประเทศจีนนะครับผม คือเรือของเขาเนี่ย มีทั้งหมดสองร้อยลำ คือต้องทำความเข้าใจว่าเวลาเรานั่งเรือหรือขับเรือไปที่ต่างประเทศเนี่ย ไม่ใช่เครื่องบินไงที่ลำเดียวแล้วถึงคือเนี้ยเขาจะต้องมีเรือเสบียงเรือเล็กเรือใหญ่เรือขนาดกลางผสมปนเปกันไปทำให้เป็นกองเรือขนาดใหญ่มากถึงสองร้อยลำได้เลยครับผมบนเรือเนี่ยจะมีคณะทูตมีคนบังคับเรือ แล้วก็มีคนต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้าราชการขุนนางอ่ะก็มีเหมือนกันเวลาเขากลับมาเนี่ยเขาก็จะบรรทุกสินค้าจากต่างแดนนะครับผมเป็นเครื่องบรรณาการมาให้กับกษัตริย์อ่ะแล้วอันนี้คือผมเคยได้ยินมาว่าเขาได้มีการนำสัตว์ของนำสัตว์แปลกๆของประเทศต่างๆมาถวายเป็นบรรณาการด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้ไปแค่ทวีปเอเชียอย่างเดียวไงเขาไปหลายประเทศมากเขาไปมากถึงสามสิบประเทศด้วยกันคือสัตว์แปลกๆนั้นคือเรือมายีราฟเขาได้มีงานนำยีราฟนะไปเป็นเครื่องบรรณาการของราชวงศ์หมิงในช่วงนั้นด้วยเออ ถือว่าแหวกแนวดีนะครับผม อ่ะใน topic ต่อมาคือจื่อหนานเจิน ทำไมผมถึงเล่าเรื่องจื่อหนานเจินเพราะว่าในสมัยเจิ้งเหอเนี่ยเขาได้ใช้สิ่งที่เรียกว่าเข็มทิศหรือจื่อหนานเจินเนี่ยบ่อยมาก เพราะว่าในการเดินเรือใช่ไหมเราไม่ใช่ว่าเอ้ยขับเรือไปทิศนู้นทิศนี้แบบมัวได้เราจะต้องมีห้องเข็มทิศอ่ามีห้องเข็มทิศมีห้องเดินเรือ คือเวลาเราเดินเรือเราจะต้องสำคัญกับทิศทางสำคัญกับแผนที่การเดินเรือคือถ้าไม่มีห้องเข็มทิศไม่มีเข็มทิศตรงนี้ไม่มีการประดิษฐ์ขึ้นมาก็จะไม่มีการสร้างแผนที่เดินเรือหรือไม่มีการเดินเรือเกิดขึ้นมาเพราะว่ามันจะทำให้หลงทิศเพราะมหาสมุทรมันกว้างใหญ่ไกลมากนะมันไม่เหมือนกับถนนที่แบบเออเราขับไปดู Google Map ได้อ่า จือหนานเจินนะเป็นสิ่งประดิษฐ์ของจีนในสมัยราชวงศ์ฉินคือในสมัยนั้นนะครับผมเขาได้มีการสร้างขึ้นมา แต่เขาไม่ได้เอาไว้เป็นเข็มทิศนะครับผมเหล็กที่ใช้ในการสร้างตัว จือหนานเจินหรือว่าเข็มทิศเนี่ยมันคือประตูนะครับของพระราชวังยาอมตะนะครับผมคือประตูเนี้ยเป็นหินชนิดพิเศษที่เขาคือไม่ใช่ชนิดพิเศษหรอกในปัจจุบันก็คือที่เรารู้จักกันจะเป็นหินที่มีแรงดึงดูดก็คือแม่เหล็กนั่นเองคือในช่วงนั้นอ่ะเขาสร้างประตูที่เป็นแม่เหล็กเพราะว่าเขากันนักฆ่าไงเผื่อแบบนักฆ่ามันเก็บมีดเก็บอะไรไว้ในตัวอย่างเงี้ยแล้วจะเข้ามาราชวังไอ้แม่เหล็กอ่ะมันก็จะดูดเออ ในสมัยนั้นนะครับผมคือเขาได้มีการพัฒนากันมาอย่างมากมายนะครับในเข็มทิศจนถึงในสมัยราชวงศ์ซ่งใต้กับหมิงใต้มีการพัฒนาเป็นหลัวผานหลัวผานนะจะเป็นเข็มทิศทรงกลมนะครับผมอืมวางบนก็คือจะมีการเอาเข็มทิศอะวางบนบานวางบนแผ่นทิศนะครับผมก็คือเป็นผานเป็นแผ่นๆกลมๆอ่ะเออแล้วมันจะสามารถบอกทิศทางได้ละเอียดขึ้นมากกว่านะครับผมอันนี้คือพัฒนาขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วในสมัยราชวงศ์ซ่งใต้กับหมิงใต้ ที่เขา พัฒนาได้ขนาดเนี้ยเพราะว่าเขาจำเป็นต้องเอามาใช้ในการเดินเรือในสมัยราชวงศ์หมิงไงเออที่ผมบอก มันเป็นการทำพัฒนามาเรื่อยๆจนเกิดเป็นห้องเข็มทิศก็คือเจินฝางขึ้นมาแล้วเหอเนี่ยก็คือมีการใช้ได้อย่างแบบแพร่หลายเพราะว่าคือต้องใช้เดินเรือใช้การเขียนแผนที่เดินเรือหลายๆอย่างนะครับผมอืมเนี่ยคือมันมีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเจิ้งเหออย่างมากเพราะว่าเจิ้งเหอเป็นนัก เขาเรียกว่านักเดินทะเลนักล่องเรือเออที่สำคัญของจีนนะครับผมที่ใช้เข็มทิศในการบอกทิศทางต่างๆเนาะโอเคในวันนี้ผมมาเล่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเรื่องในวงเต้ story ด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วสวัสดีครับ